ตะกร้อคนละเวทตะกร้อคนละเวท อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับยังไม่นอนนะครับมาดูตะกร้อคู่นี้ครับคุยน้ำลายทั้งคู่นะฮะ เต็มสนามนะครับเอานะครับได้แต้มนะฮะ ฝั่งนี้ครับเมืองกาญนะครับนี่ครับก๊อฟต้นนะครับก๊อฟต้นนะครับ ชิง สองหมื่น บาทนะฮะ ต้นราชบุรีฝั่งนู้นหนึ่งไมยราบแล้วก็ เมพระรามสองนะครับแก๊งน้ำลายนะครับ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปขึ้นข้างบนนะครับ สักครู่หนึ่งครับ ขออนุญาตนะฮะเพิ่งเริ่มเกมเองนะครับสองเท่า รอสักครู่หนึ่งครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ มานะครับมาสกอร์สามต่อสองนะครับ ฝั่งนี้แก๊งน้ำลายนะครับ โดยโปรเมนะครับเสื้อดำนะหนึ่งไมยราบนะฮะ ลงสนามนี่ขู่เจ้าก๊อฟกับต้นราชบุรีนะฮะราคาท่วมนะครับ เปิดนะครับยกขึ้นมา นี่ครับลูกปาดนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์สองต่อสามนะครับ ใครชนะขอว่า สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็เงินรางวัลข่าวนอกนี้ฝั่งนี้นะครับ ท่วมนะครับแต่รอดูตอนจบนะครับ
ก๊อฟพี่ก๊อฟ ก๊อฟเหมือนกันก๊อฟเหมือนกัน มาทิมลูกสาวมาทิมบ่ แฝดเหรอ มือรับเด้อ จ้า ผมมารับเด้อ ใช่ไหมแฝดเหรอ น้อยก๊อฟน้อย พันหนึ่งนะ ทวนเฉยทวนเฉย
นะครับตอนนี้สกอร์สามต่อสองครับ มาดูนะครับทีมงานน้ำลายนะ ว่าจะเอาชนะทีมเมืองกาญได้ไหมนะครับ ยกขึ้นไป โดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นมา โอ้นะครับสี่ต่อสองครับนี่ครับ สี่ต่อสองครับ นี่ครับ วันนี้ได้เสียกันเยอะนะวันนี้พี่เกียมนะพี่เกียมยังไม่นอนนะครับ วันนี้ทีมงานสายประเวศมาเยอะนะครับที่นี่ครับ ราคาได้เสียทุกคู่นะครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาเอ้า ห้าต่อสองครับนายครับ ลงสนามนี่ฝั่งนี้ต่อห้าสี่ สามสองนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์สี่ห้าต่อสองแล้วนะครับ นี่ครับหนึ่งเมยลาบนะครับแลกข้ามกับ ต้นราชบุรีนะครับ ก็เป็นเหลี่ยมที่ท้าทายนะครับ แต่หนึ่งกับเมพระรามสองนี้สู้ราคาเหลือเกินนะครับ ไม่น้ำลายนะฮะบอกว่าราคานี้ของจริงนะฮะ แต่คนละเวทหรือคนหรือไม่คนละเวทนะครับตอนดูตอนจบนะครับต้นราชบุรีเตะไปก็ไม่พูดนะครับ ฝั่งนี้ขู่อย่างเดียวครับ
แต่มันไม่ผ่านตลอด
นะครับสองต่อห้าครับ
ดันโดเมื่อกี้ผมได้ห้าร้อยเนาะ
สวัสดีครับนะครับสกอร์นี้ใกล้ติดตอนนี้ใกล้ตีสองแล้วนะครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับ หลังเท้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้แลกข้ามนะครับ ต้นราชบุรีกับหนึ่งเมลาบนะฮะหรือว่าหนึ่งรามอินทราครับ ห้าต่อสอง โอ้เอ็กใต้นะฮะเอ็กใต้หัวเปียกไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหสวนหัวลูกแรกไม่ได้ครับ
จะเป็นนางอยู่เสาไรเวลาเขาตีกัน
แต่ก็พื้นไม่ให้ข้ามหัวครับ เปิดนะฮะยกขึ้นมาโอ้โหล้นนะครับลูกนี้ครับ โดนเกี่ยวดีเหลือเกินนะฮะต้นราชบุรีครับ หายครับ โอ้โห เกี่ยวได้สองสามลูกแล้วนะครับ ห้าต่อสอง เอาเมพระรามสองครับ ยกขึ้นมา เอาโดนเกี่ยวครับโอ้ได้แต้มนะครับ นี่ครับ หกต่อสองนะครับโอ้โหต้นราชบุรีเกี่ยวเป็นเข่งครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนลูกเกี่ยว
ไม่น่าเชื่อครับลงสนามฝั่งนี้ต่อสามสองกับห้าสี่
ลูกเกี่ยวอย่างเดียวเลย
นะครับ ข้างในนี่ฝั่งละหมื่นไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่มีดีนะ
หรือว่ามีทีเด็ดหรือไม่นะฮะทีมงานแก๊งน้ำลายนะครับฝั่งนี้ฮะ ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ ลูกหยอดนี่ต้องให้เขาครับ
มันช่วยไม่ได้ลูกเกี่ยวนะดีแล้ว
ติ๊บ ติ๊บ เกี่ยวดีเนาะ เออ ขนาดบักโดปาดมันแห้งยังเกี่ยวเนาะ โอ้โหลูกทำนะฮะ เหมือนจะค้ำฟาดนะฮะเมนี่ต้องแยงเลยครับ ครับ นะครับตอนนี้
ไม่มีตัวตัวตัวหนึ่งเดิน
นะครับ ตอนนี้สกอร์ครับ สองต่อหกนะครับ ทำไมเสียงเงียบจังเลยสู้หน่อย ใครไปถอดปลั๊กไฟวะ โอ้โหระเบิดครับ ลงสนามนี้ ฝั่งนี้คุยนักคุยหนาครับ
เออใจเย็นใจเย็นเจ๊เดี๋ยวพี่หนึ่งไม่มีตังค์กลับบ้าน
นะครับ หกต่อสองครับ สองต่อหกครับ
พูดถึงพี่เมย์ก็พี่เมย์ก็เสิร์ฟดีแล้วนะ
เอฟ ซี นี่ดันนะฮะฝั่งนี้ครับกองเชียร์นี่เยอะเหลือเกินครับ บอกว่าเสิร์ฟกินต้นราชบุรีหน่อยครับ โอ้โห นะครับ เวทใครไปบ้างนะฮะ ก็มีมากนะฮะปุกกุ้งปุกกีครับนะครับ แอบมาซุ่มๆนะฮะแต่ยังไม่มีเหลี่ยมเพราะว่าคู่อัดแน่นมากนะฮะวันนี้ที่ที่นี่ครับ โอ้ห่างนิดครับ นี่ครับโดนเกี่ยว ยกขึ้นมาตายครับนี่ครับ หายครับโอ้โห เจ็ดต่อสองครับลงสนามนี้ฝั่งเมพระรามสองกับหนึ่งเมลาบต่อห้าสี่ นะครับโอ้โหสายเดิมพันจริงๆครับ ใจนี่สู้นะครับ รู้ทั้งรู้ว่าลูกทำนี่เป็นรองนะฮะแต่การที่จะวัดที่โปรเมว่ายกดีกว่าก๊อฟเมืองการนะครับ มันหาว่าเสิร์ฟมานี่ก๊อฟไม่แตกเลยครับทีนี้ไล่ เข้าทางต้นราชบุรีนะครับ เจ็ดต่อสองครับ เจ็ดต่อสองนะครับ เอ่อ สองต่อเจ็ดนะครับ ยืนเลยเวลาก๊อฟน้อยปิดหน้าปิดตาไม่ใครจำได้หรอก
แก้อยู่นะเขาแก้อยู่นะรถบ่นนะ
แก้อยู่นะตัดตัดสินตัดสินอีกแล้ว
กูก็ไม่ได้หรอกพื้น
สู้พื้น สู้ สู้ก็ไม่ได้พื้นคนละอย่างกันเลย เป็นอันนั้นเป็นอันนั้นนะเรียกกันนะเหลือเหลือเหลือ ดูพื้นคล้ายๆกับเสียหมดมึงนุ่งมึงโอ้ยอะไรอะ ถ้าโน้ตบางว่ามาแก้ก็โดนก๊อฟน้อยอีกเหมือนเดิมอะ สามต่อเจ็ดนะครับ โอ้ยไม่ทำไงอ่ะ <laughs> ก็ทำไมคิดว่าเป็นเป็นต่อว่าเหลือว่างงไหม
เอามีมันตั้งไหน
ไม่คือตั้งได้อยู่คือ
มันมันก็รู้ว่าเชียนเขาเขาต่อสองหนึ่งเจ้าขึ้นไปลองเอาตะกร้อนะ
ลูกเสิร์ฟ
ตะกร้อนะผม
ไม่คือหนึ่งในนั้นก็เป็นปีปีศาจใช่ไหม
ไม่ผมผมก็ไม่ได้คิดว่าตะกร้อจะ
เสิร์ฟกินไหม
ขนาดนี้ ตะกร้อชนะเพราะลูกเกี่ยวนั่นน่ะ
อะไรโดนเกี่ยวอีกเนี่ยใช่
เนี่ยถ้าถ้าเริ่มถ้าเริ่มเกี่ยวไม่ได้ลูกเกมมันจะเริ่มตึงกันแล้วมันจะเริ่มแบบอย่างนี้แล้วตอนแรกแกเกี่ยวแบบตะบี้ตะบันเลยเกี่ยวไหมเดียวหก
เออ นี่บรรดาเซียนเล่นฝั่งนู้นหมดเลยครับเพราะฝั่งนู้นคุยไปเยอะครับ
ความคาดไหวนะ
ทำให้หน้าเสือเครดิตและดีขึ้นนะ ดูครับโยงมาง่ายๆครับต้นราชบุรีเตะเหลือที่ไหนครับ นี่ครับ
เนี่ยถ้าเกี่ยวไม่ได้มันก็เลยตึง
เวทอันนี้นะเหลือ เวทเวทไอ้เวทไอ้ก๊อฟเวทไอ้ก๊อฟน้อยนี่เยอะมากเลยนะแถวแถวฝั่งนี้นะ เยอะเลยนะ
มีแต่คนอยากกับน้อยหมด อย่างนี้มันก็เกี่ยว
ระวังนะครับ
ว่าผมฟังนะเทียบผมผมเสิร์ฟซ้ายข้ามหัวแปรก๊อฟน้อยข้ามฟรีผมจะไหวไหมไม่รู้เลย
<laughs> ไอ้ก๊อฟน้อยก๊อฟน้อยพิจารณาเองนะปีศาจนะ
ก๊อฟน้อยเสิร์ฟหลังตีนข้ามหัวแปรพี่เอาสองหัวเสิร์ฟหัวรับหัวข้ามหัว
สองสามต่อเจ็ดนะครับ
เลย
<laughs> ขนาดแต้มตามยังขู่เลยนะครับทีมงานเมย์กับหนึ่งเมลาบนะ เจ็ดต่อสามครับ เจ็ดต่อสาม โยงมานะครับกะจะซื้อเกมเกี่ยวอีกแล้วนะครับคิดดีเหลือเกินครับ โอ้โห
เกี่ยวไม่ได้ลูก เฮ้ยรุ่นเสียอ้าวใช่ไหมหยอดแล้ว
เสียดายนะฮะหนึ่งไม่ลาบนะครับ <laughs> หนึ่งไม่ลาบกับเมย์พระรามสองต่อห้าสี่นะครับ แล้วเซียนนี่ทุกสำนักนะครับในสนามนี้ก็ยังเล่นไปฝั่งนู้นหมดเลย แล้วราคาขู่เหลือเกินนะฮะไม่เนี่ยเอาจะก๊อปนะครับ
เสียดายเว้ย
ฝั่งละหมื่นนะครับ
แล้วแล้วแล้ว หยอดแล้วหยอดแล้ว
ยกนะครับ
ต้นต้นต้นเสือบ้าง ให้ต้นเสือหน่อย
<laughs> ไอปีศาจตะกร้อนะฮะนะครับ คนจีบเหลี่ยมนะครับ
อ้าวรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยอันนี้เขารวมได้ถ้าได้ก็ได้
เจ็ดต่อสามครับ ตามพื้นนะครับก็ <laughs> ตามพื้นอย่าให้ฝั่งนู้น
ถ้าพี่เมย์แพ้แกไปขึ้น
ได้ตีเสมอมานี่เวรกรรมเลยนะครับ
แกแพ้แล้ว
โดนขู่นะ
ไปที่สี่ที่ห้าแพ้แล้ว ว่าบรินับบรินับนอกรายการ ไปที่ต้องนับนะพี่วีนะ ไม่นับว่าน อกรายการ แพ้กี่ไฟเขาก็ไม่นับก็นับจากชัยชนะบ้า
ไฟนอกรายการจะไม่นับแพ้นะครับ ตาม
เที่ยวเราลงไปสู้นะแพ้เนี่ย ต้นข้ามหัวกับผมอ่ะ เฮ้ยเขาเอาหน้าลูกยิงบังพูดงั้น
เจ็ดต่อสามนะครับเมย์ ยาวขึ้นมา
เริ่ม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 ตื้อเริ่มเริ่มช้าลงแล้ว ตอนแรกมันโหดเกินต้นเกี่ยวแบบ
ปีศาจ
เกี่ยวเหมือนแบบเขาโยนแปรมาให้
อยู่ ปีศาจอยู่ฝั่งไหนเอ้ยปีศาจอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละครับ
สองฝั่งครับ
กินสองฝั่ง
สองหนึ่งไปครับผม
กล่าว
สี่พัน
กล่าวว่าจะกินกล่าวว่าจะกินเอ็กใต้นะเอ็กใต้รู้ทันนะ
รีบหนีเลยครับ
นี่เลย
ช้าเลย
ไม่ได้เตะกับเอ็กใต้เลยวันนี้
เอาห้าสี่ต่อครับ
อ่าก๊อฟออกตัวเหรอก๊อฟ ให้ก๊อฟออกตัวเหรอ
หลายสามหนึ่ง น้ำแต้มอยู่
น้ำลายไอ้จริงๆจ้อนลงสนามนี้ฝั่งนู้นขู่ทุกราคาครับ ฝั่งนี้แทบจะไม่สู้นะฮะ เอาปากแตก <laughs> ไปล้างกันแล้วครับ นะครับ ปากแตก น้ำลายไม่ออก <laughs> น้ำลาย คิดยังไงครับเอา คิดยังไงเป็นต่อนะครับต้นราชบุรีแลกข้ามกันหนึ่งเมลลาบนะครับคิดยังไงครับเราก็ยังมองไม่รู้ไปอีกแล้วครับ หลุดไปหมดเลย <laughs> กระดูกความพื้นคนละเรื่องกันเลย
โอ้ยืดได้อยู่เบียดใกล้ๆกัน
เออ
นี่เราเมียมาหลายเที่ยวหรอก เบียดยังไงมาบึ้มไก่
สร้างกระดูกนะฮะ ปากแตกหมดแล้วเมย์ <laughs> เฮ้ยช้าช้าช้าปากปากแตกไหมน่ะ
แตกนี่เหลืออะไรอ่ะ แล้วเต็มปากแล้ว น้ำลายฟูมปากแล้ว
น้ำลายฟูมปาก เรียกรถพยาบาลเลย
แปดลองแปดลองแปดลอง โอ้ยอ้วนไม่ได้เปลี่ยนเข้าไปทำไมอ้วนออกไป
น้ำไม่น้ำลายเขาคุยไว้เยอะกับหนึ่งเมลาบนะเชื่อไหมจันคู่นี้อ่ะฝั่งนู้นนะครับประมาณ หมื่นห้านะครับ ข้างในนี่ข้างในนี่แต่ห้าพันนะแต่ข้างนอกนี่จะเป็นหมื่นนะ ฝั่งนี้ก็ถ่อมตัวมันไม่สู้เนาะ ข้าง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 ในหมื่นหนึ่งข้างนอกนี่ก็หลายพันอ่ะ คนนี้รวบรวมเกือบสองหมื่นนะ
ขอให้ไอ้ก๊อฟให้ไอ้ต้นก็พอไม่ต้องไอ้ก๊อฟยก
ที่แน่ๆไปแล้วครับไปครับ ยกขึ้นมาห่างเน็ต ไม่ข้ามนะครับ สิบต่อสี่นะครับไม่รู้ว่าจะแยกวงเอ้ยเหลือเหลือถ้าจบเกมนี้จะคุยกันไหมสองคน
บอกคนละทีเอาถ่ายรูปไปเลยโดน
ตอนลงสนามนี่จับมือกันลงแล้วตอนถ้าจบเกมถ้าแพ้ขาดนี่ไม่รู้ออกคนละทางวะ
ถึงลูกเจ้าพี่ต้นนี่หลายหน่วยมาแรกๆเนาะ
เกี่ยวดีมากครับต้นราชบุรีครับโอ้โห ไล่ปีศาจออกจากหน้ากล้องหน่อยปีศาจเขาหลบอยู่แล้วครับถ้าจะกินเอ็กใต้เอ็กใต้รู้ทันนะครับ
ได้รีบหนีเหลี่ยมเยอะมัน ลองให้เราใส่รองเท้าสามสี่รอบ
สิบต่อสามไปแล้วครับยกขึ้นมาโดนเกี่ยวหรือเปล่าครับโดน อ่าฮะ สามต่อสิบนะ วันนี้เมย์เงียบนะลงสนามนี้โอ้โหอย่างกับคอนเสิร์ตนะเสียงลำโพงดังมากครับ วันนี้ใครตอดปลั๊กไฟเงียบกิ๊บเลยครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ไปแล้วครับเสิร์ฟดีครับพลิกเน็ตครับสิบเอ็ดต่อสามนะครับ
มันมีแต่น้ำลาย
โอ้โห เทพใช้กล้องอะไรครับผู้กล้องถูกๆเองนะครับ ถูกๆนะครับ ไม่มีเงินซื้อครับเงินเล่นไฮโลหมดนะครับ สิบเอ็ดต่อสามเหลือแค่แต้มเดียวนะครับ เอาไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ เกมนะครับเดินหนีคนละฝั่งดูนะครับดูครับดูดูครับไม่แท็กมือหรือเปล่าครับโอ้ยังไม่เกมอีกเหลือแต้มเดียวครับ เหลือแต้มเดียว
ทำไม คนละเวท
นี่ครับ หนึ่งโมโหนะไม่แตกหลายลูกครับ ให้เสิร์ฟหาหา เสิร์ฟหาหน่อยครับ แต่เกียรติ <laughs> โวยวายแล้วครับไม่คุยกันแล้วครับโวยวายแล้ว ลา ด่ากันแล้วนะ
ลาทำไมลาลา ราคามันแข็งจังครับเอ้ยก๊อฟ
ครับเปิดนะฮะยกขึ้นมาครับ ห่างเน็ตนะครับตรงนี้สี่ต่อสิบสองครับ แล้วแค่แต้มเดียวนะครับ
ต้องให้แกทำเองชงเองทำจังหวะเอง พี่ก๊อฟแกทำจังหวะไม่ค่อยเป็น เนี่ยอย่างเงี้ยเขาแต่งเหลี่ยมไปให้เนี่ยแกรอเต้น
ยกขึ้นมา เอาต่ำครับ ห้าต่อสิบสองครับ จอนซ้อมไปเวทก็ จอนซ้อมเวทก็ไม่ถึงพี่หรอกจอนมันคือตะกร้อมันคนละเวทตั้งนานแล้วจอนก็ต้องจะรู้เนาะจอนไม่สามารถที่จะรับลูกเสิร์ฟได้นะฮะ สามมิตินะครับโอ้โห ลูกเตะนะครับ สิบสองต่อห้าครับ เอาไปแล้วครับ <laughs> แต่ก็สะบัดสะบอมแล้วครับตอนนี้นะครับเมย์กับหนึ่งเมย์ลับไม่คุยกันแล้วครับ ไม่คุยกันแล้วครับ
สองเตะสองสองสอง เล่นไม่ได้
<laughs> ปีศาจอยากออกตัวพี่วันแบกให้มันหน่อยสักยี่สิบหนึ่ง <laughs> ยกขึ้นมาค้ำฟาดอีกแล้วเย็ดเก้ <laughs> หนึ่งไม่ลาบกับเมย์ไม่คุยกันแล้วครับตอนนี้ ขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็นะครับอย่าถือสานะครับเพราะว่าคือลงสนามนี่ฝั่งนั้นคุยไว้เยอะเหลือเกินนะครับคุยไว้เยอะนะครับ จะไม่ให้ฝั่งนี้ถึงสิบแต้มเลยทำเนี่ย เฮ้ยกอฟกอฟรับรับหน่อยกอฟรับหน่อย ปีศาจนะฮะโอนเคแบงค์แล้วครับนะฮะทีมงานอ่านเหลี่ยมนะครับ <laughs> ปีศาจตะกร้อนะครับยกขึ้นมานะครับระเบิดอีกแล้วครับ เกมนะครับสู้ไม่ได้ครับเดินหนีคนละทางแล้ว ดูนะไม่แตะมือกันเลยครับ